ขายแบงค์พัน9 บาท พันใบ แบงค์พัน9 บาทพันใบพอ1,900จริงเหรอ ร้านแชร์เหรอ ไอสัตว์
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ใคร F ทันยกมือขึ้น เมื่อพิมรี่พายค่ะจัดโปร 9 เดือน 9 แบบสับแบบใหม่ไม่เหมือนใคร ขายแบงค์พันในราคา 9 บาท รวมถึงแบงค์500 แล้วก็แบงค์100 ในราคาที่ถูกมาก จะจัดเต็มแล้วก็สุดปังขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ
น้องขายแบงค์109 บาทพันใบบอกแล้วว่าวันนี้มีของเยอะ เอ้าอันนี้ไม่ได้9 บาทเหรอ รอเรือ 9,000 ใบ
รอเรือ9ค่ะ รอเรือ9ค่ะ รอเรือ9แบงค์109ป่ะ ทำได้เหรอแม่
<laughs> ขาดทุนไปถึงแสนเอาไปเถอะไม่ถึงแสนแสนเดียวแสนเดียวพอ ขาย แบงค์520 บาท ขายแบงค์520 บาท 1,000 ใบ รอเรือ ห้า
รอเรือ5ค่ะแบงค์520 บาทค่ะ ขายทุกอย่างเป็นรอเรือ5นะคะ
ข้างหลังว่าไง ใจนี้มีไว้อยากให้พี่จอง
บ้านพี่ไม่มีขายนะคะลูกค้าบ้านพี่ห้ามขายค่ะลูกค้าไป
ก็ลองมาทักจะตกหลุมรักแม่ค้าออนไลน์มานะมานะ
F ที่หน้าเพจนะคะ
มานะมานะ มานะมานะมารักแม่ค้าออนไลน์ไปเอาแบงค์พันมา
แล้วเหรอแม่
ขายแบงค์พัน น้อง โอ้ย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  ขายแบงค์พัน9 บาท พันใบ แบงค์พัน9 บาทพันใบ พอพันเก้า
พอพันเก้าครับ
พอพันเก้า
แบงค์พัน9 บาทค่ะ
ลูกค้าไป F ที่หน้าเพจนะคะ บ้านพี่ขายไม่ได้นะคะ ลูกค้า
แชร์เท่าไหร่แล้วลูก
แบงค์พัน9 บาทนะคะพอพันเก้าค่ะ
พอพันเก้าแบงค์พันเท่าไหร่นะ
9 บาท
ล้านแชร์เหรอ ไอสัตว์
โอ้โห โปร 9 เดือน 9 ยังจัดเต็มขนาดนี้ แล้วโปร 10 เดือน 10 จะจัดเต็มขนาดไหน งานนี้ขาช็อปเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ